สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่ากับช่องแอ้วบ้านชาติพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจ ให้ช่องแอ้วบ้านชาติเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาพามาชม ตัดอ้อยพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยพี่น้องเอ๋ย วันนี้วันที่ 31 ธันวาเนาะ 31 ธันวาคมเนาะ ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้ว มื้ออื่นนี่ล่ะ วันนี้เราพามาชมตัดอ้อย พอได้ค่าได้ไปซื้อกิน อันเลี้ยงปีใหม่ผู้เดียวพี่น้อง ฉลองผู้เดียว ยินต้อนรับปีใหม่ทุกคนเดียวเนาะ ตัดอ้อย ประมาณสี่ห้ากอพี่น้องนี่ เบิ่ง ยังอีกสองกอง เอารถสุกไปอยู่ มากองรวมกันไว้นี่เนาะ เดี๋ยวพ่อค้าเพิ่นสิมาซื้อ แล้วก็สิชั่งน้ำหนักเองเพิ่น เป็นน้ำอ้อยคั้นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อ้อยคั้นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง เมื่อย เมื่อย หิวน้ำก็หิวเด้พี่น้อง อดเอา แดดก็แดดพี่น้อง มันแม่นปีใหม่ลมหนาวอยู่พี่น้องแนวนี้ มันสิบ่ไปหนาวสงกรานต์พุ้นบ่ เบิ่ง พี่น้องเอ้ย ซ้ำสิได้แต่ละบาท เบิ่ง วิถีชนบทพี่น้อง ช่องแอ้วบ้านชาตินี่มีหลายเรื่องหลายราว พาชมพาเบิ่งแนวนั้นแนวนี้เนาะ แต่ที่หาคอนเทนต์การกินคือเพิ่น เฮาก็สิเฮ็ดบ่ได้ดอก เมื่อย หญ้าฮกฮกเด้พี่น้อง หนูกินกะหลายเด้ อ้อยเฮาปลูกไว้ ปลูกเทื่อเดียวพี่น้อง บ่เคยใส่ปุ๋ย บ่เคยใส่ฝุ่น ฝังตั้งแต่มื้อปลูกลงดิน บ่เคยเฮ็ดหยังเลย หญ้าก็บ่ถาง พี่น้อง พุ้น หญ้าค่อม ฮกเป็นฮกพี่น้อง อ้อยยังสองกองนี่ เฮาสิเข็นให้มันแล้ว สิประมาณสองเที่ยวนี่ล่ะ คิดว่า เข้าฮ่มจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ฮ้อน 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 อ้อยคั้นน้ำ คั้นน้ำหวานพี่น้อง เบิ่ง เมื่อย เบิ่งป่าเฮาบาดนี่ ตั้งแต่มื้อปลูกฮอดมื้อตัดอ้อย แต่ก่อนเฮาเลี้ยงงัวนี่ หญ้าบ่ได้เกิดเด้นี่ บ่มี แปนเป็นแปน ตอนนี้เฮาบ่ได้เลี้ยงงัวแล้ว บ่ไหว ด้วยสุขภาพเฮาเอง นี่ เฮาก็สิเหลือแค่ข่าอย่างเดียว ที่จะพอทำเงินได้เนาะพี่น้องเนาะ กล้วยก็บ่หลอดปอดแปง เบิ่ง ฮกฮกเด้ มีแต่ผู้เขาเจ้ามาใส่หนูเอาเนาะ จักได้บ่ได้ดอก อ้อยนี่กิโลละ 3 บาทพี่น้อง อ้อยคั้นน้ำ มันรับซื้อโลละ 3 บาท เบิดแล้วล่ะ เฮาตัดเบิด ตัดจนแปน กับกองนี่ ตัวนี้ก็สิ 20 ลำเนาะ ตัวนั้นก็สิ 10 กว่าลำ ก็สิยู้อยู่สองเที่ยว แดดๆ พี่น้อง ยามเที่ยง โอ้ย บ่าย 2 แดดคัก บ่สมกับเป็นช่วงฤดูหนาวเลยพี่น้องนี่ สงสัยจะกลายเป็นว่า ร้อนแปด <laughs> แดดแปด ฟังให้ดีเด้อ แดด 8 เดือน ฝน 4 เดือน สิเป็นสองฤดูเด้อบาดนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ เบิ่งพี่น้อง ตะกี้นั่นฝน 8 แดด 4 ตอนนี้สิเป็นฝน 4 แดด 8 เบิ่งพี่น้อง ฮ้อน รายได้เฮาก็บ่มีเลย ไม้ยูคาเฮาก็เพิ่งจะตัดไปเบิ่งช่วงหั้นเนาะ มันก็ยังอันใหญ่ รายได้หลายปีเฮาก็สิเป็นไม้ยูคาเนาะ ไม้เฮ็ดถ่านเฮาก็สิมีกกม่วงนี่ล่ะ กกม่วงหิมพานต์ กกกฐินณรงค์ กกแกแหน่ กกม่วงกับกกกฐินเทพาแหน่เนาะ สำหรับสิเฮ็ดถ่านได้ เพราะว่าอันบ้านเฮา นาเฮาบ่มีป่าเนาะ บ่มีโคกคือเพิ่น ส่วนที่เฮาปลูกไว้นั่นเป็นยางนาซะส่วนหลาย มันกะเฮ็ดถ่านบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันหลอก ถ้าเฮ็ดฟืนน่ะเฮ็ดได้ แต่ว่าถ้าเฮ็ดถ่านเฮ็ดบ่ได้ เฮาปลูกเองเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากก็สิเป็นเอากิ่งบักม่วง ส่วนมากจะเป็นกิ่งบักม่วงเนาะ อันนี้หลายเรื่องหลายราวเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อย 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 หิวน้ำก็หิว ปากเหนียวเบิดล่ะ เฮาว่าสิยู้อีกจักเที่ยว สองเที่ยว ให้มันแล้วเนาะ ไปรวมกันอยู่หม่องหั้นเนาะ แล้วเพิ่นสิได้ เวลาเพิ่นมาซื้อเพิ่นก็สิได้อยู่หม่องเดียว ตรงอยู่เข้มเถียงเฮาก็สิมีอยู่มัดหนึ่ง มัดนั้นอยู่ประมาณ 12 ลำเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแอ้วบ้านชาติให้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเฮาสิถ่ายคลิปหยังมาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง พุ้นเด้อค่ะ นาพี่น้อง นามาลัยพรพี่น้อง พุ้น นาติดกัน อยู่ฝั่งทางใต้พุ้น มีรั้วกอสองไผ่เป็นแดนเนาะพี่น้องเนาะ นาใต้กันนั่นสิเป็นนามาลัยพรเนาะ นามาลัยพรแล้วก็สิติดกันพี่น้อง แล้วก็พี่น้องติดกัน แต่ว่านามาลัยพรกับนาเฮานี่เป็นนาติดห้วยเนาะพี่น้องเนาะ มีห้วยอยู่ อยู่ฮิมห้วย นาติดห้วย ห้วยแจ้ง เบิ่ง แดดส่ำใดพี่น้องเบิ่งเอา พิจารณาเอา เบิ่ง เสียงแหบเบิดละพี่น้อง เบิ่งคอแห้ง แดดคักพี่น้อง นี่ธันวาเด้นี่ ลมหนาวอยู่ไสนี่พี่น้อง เบิ่ง เฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ไลฟ์สดให้เบิ่งตอนเฮาตัดอ้อยเนาะ แต่ว่าตอนนี้อันลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ